สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pragmatic Approach in G I and General Surgery ค่ะ ทำโดย Extern กชกรนะคะ แล้วก็ Extern พรชนิดค่ะ โดย Case Scenario ที่ หนึ่ง ของพวกเรานะคะ เป็นเคสเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ มาด้วยปวดท้องบริเวณสะดือ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนมา ห้า วันค่ะ โดยคนไข้นะคะมีcomplain ว่ามีอาการเบื่ออาหารร่วมด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็คือสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหา health problem อะไรนะคะ ขณะตรวจร่างกายอะค่ะ ก็คือเจอว่ามีไข้ค่ะ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ แล้วก็ตรวจ abdomen ไปอะค่ะ เจอว่าเป็น right lower quadrant pain ค่ะ มี guarding แล้วก็ rebound tenderness ค่ะ แล้วคนไข้นะคะก็มีอาการปวดมากขึ้นขณะที่ไอนะคะที่ McBurney point ด้วยค่ะ ตรวจ bowel sound นะคะก็ normal active ค่ะ ผล investigation นะคะ ซี บี ซี กับ ยู เอ อะค่ะ ปกติ ส่วน chest X-ray แล้วก็ฟิล์ม abdomen นะคะ ก็ไม่ได้มี abnormal finding อะไรนะคะ ซึ่งจาก finding ทั้งหมดเนี้ยค่ะ กลุ่มเราคิดถึงไปทาง acute appendicitis นะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อแรกค่ะ find more evidence and discuss to support or disprove this นะคะ ซึ่งเราก็ได้มา สอง statement ค่ะ ซึ่ง statement แรกนะคะแปลได้ว่าเหตุผลเดียวนะคะ ในการที่เราจะไม่ทำ digital rectum examination ก็คือการที่เราไม่มีนิ้วชี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ statement ที่ สอง ค่ะ เป็นผลจาก study นะคะ ปี สองพันสี่ ค่ะ ซึ่งเป็น study ที่เกี่ยวข้องกับ diagnosis ของ acute appendicitis นะคะ กับการทำ digital rectum examination ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้สรุปมานะคะว่า digital rectum examination เนี่ย ไม่ได้เปลี่ยน clinical diagnosis หรือว่า initial management ของคนไข้ทั้ง หนึ่งร้อย คนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย routine เนี่ย rectum examination เนี่ย ก็ไม่ได้ detect any unrelated pathology ด้วยซ้ำนะคะ คนไข้ เก้าสิบสาม คนเนี่ย อยากจะรู้ว่าทำไมถึงเราจะต้องทำ rectum examination นะคะ ซึ่ง เจ็ดสิบแปด คนในนั้นเนี่ยรู้สึก uncomfortable ค่ะ ส่วน สี่สิบสาม คนในนั้นเนี่ยก็ยังพอที่จะให้ทำได้เป็น routine นะคะ แต่ว่า ห้าสิบสี่ คนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราสามารถไปทำเวลาอื่นดีไหมที่ไม่ใช่เวลา emergency admission ค่ะ ค่ะ เราก็เลยได้ไปหา study นะคะ เพื่อมา support แล้วก็ disprove statement ทั้งสองอันนี้ค่ะ โดย study แรกที่เราเจอนะคะ เป็น The role of digital rectal examination for a diagnosis of acute appendicitis: a systematic review and meta-analysis ค่ะ ซึ่ง study นี้นะคะ เป็น study ที่เป็นของคนญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ทำทั้งหมด สิบเก้า study นะคะ มีคนไข้ทั้งหมด เจ็ด พันห้าร้อยสิบเอ็ด คนค่ะ ซึ่งเเขาก็ได้ทำออกมานะคะ แล้วก็เจอว่า sensitivity กับ specificity เนี่ยก็ค่อนข้างต่ำนะคะ sensitivity ของงานวิจัยนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะคะ ในขณะที่ specificity อะค่ะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ positive negative likelihood ratio อะค่ะ ก็คือ หนึ่งจุดสองสี่ กับ ศูนย์จุดแปดห้า ตามลำดับค่ะ โดยที่ทั้ง positive แล้วก็ negative likelihood ratio อะค่ะ มีค่า ห้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ confidence interval เนี่ยที่คร่อมหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็แปลได้ว่ามัน not significant นะคะ ดังนั้นนะคะงานวิจัยนี้ค่ะ เขาก็เลยสรุปว่าเอ่อ acute appendicitis เนี่ยไม่สามารถ rule in หรือว่า rule out ได้ผ่านการทำ digital rectal examination นะคะ ในส่วนของงานวิจัยที่ สอง ที่เราไปหามาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่ทำในประเทศไทยนะคะ ก็คืองานวิจัยชื่อ Accuracy of Perrectal Examination for Diagnosis and Predicting Type of Appendix in Patients with Acute Appendicitis ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น retrospective study นะคะ ที่ทำในปี สองพันหก ระหว่าง January to October ค่ะ ทำในทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนนะคะ คนไข้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนค่ะ ซึ่งงานวิจัยก็เจอว่านะคะ accuracy ของ positive perrectal examination ที่ predict pelvic type ของ acute appendicitis เนี่ย มี sensitivity เพียงแค่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เอง ส่วน specificity เนี่ยประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ accuracy ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ในขณะเดียวกัน accuracy ของ positive perrectal examination for diagnosis of acute appendicitis เนี่ย sensitivity ก็พอๆกันเลยค่ะ ห้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ specificity สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ accuracy ห้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะ study เขาก็เลยสรุปว่าด้วยความที่มันมี low sensitivity แล้วก็ specificity อะค่ะ ดังนั้น perrectal examination เนี่ยไม่ควรที่จะมาเอามาเป็น predictor ใน type หรือว่า diagnosis ของ acute appendicitis ค่ะ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าอ่าแล้วเราเนี่ยจะใช้ rectal examination ในกรณีไหนบ้างค่ะ ซึ่งเดี๋ยวมินนะคะจะเล่าให้ฟังในลำดับถัดไปค่ะ
ค่ะสำหรับโจทย์ข้อ สอง นะคะ ถามว่าการทำ per rectal examination เนี่ยมีประโยชน์ในใครนะคะ ก็คือมีประโยชน์ในคนที่ต้องการที่จะดูสีของ stool ค่ะ หรือว่าลักษณะของ stool นะคะ เช่นผู้ป่วยที่สงสัย upper จี ไอ bleed หรือว่า lower จี ไอ bleed ค่ะ หรือว่าผู้ป่วยที่มาด้วย diarrhea นะคะ ซึ่งอาจจะดูมูกหรือว่าเลือดที่ปนมากับอุจจาระได้ค่ะ หรือว่าเพื่อตรวจเอ่อ test anal wink นะคะ หรือว่า sphincter tone นะคะ ก็คือเช่นในผู้ป่วยที่มี spinal cord injury นะคะ ก็อาจจะพบ loss of anal wink ได้ค่ะ แล้วก็เพื่อ assess ผู้ป่วยที่มาด้วย anorectal chief complaint นะคะ เช่น มี prolapse mass หรือว่ามี hemorrhoid เป็นต้นค่ะ สำหรับข้อ สาม นะคะ โจทย์ถามว่าวิธีการทำ per rectal examination เนี่ยทำยังไงนะคะ ก็คือจาก paper How to do and interpret a rectal examination in gastroenterology นะคะ บอกไว้ว่ามีขั้นตอน สิบ ขั้นตอนค่ะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ก็คือ reassure patient ค่ะ ก็คือบอกคนไข้ว่าจะทำอะไรแล้วก็จะทำเพราะอะไรค่ะ สอง ค่ะ ก็คือ position ก็คือให้ผู้ป่วยนอนในท่า left lateral position นะคะ หรือว่าอาจจะตรวจในท่ายืนได้ค่ะ โดยให้ผู้ป่วยในเอนตัวไปข้างหน้าสำหรับเป็นการตรวจของ prostate นะคะ แต่สำหรับ gastroenterologist เนี่ย การตรวจท่านี้เนี่ยอาจจะทำให้ได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนค่ะ สาม ค่ะ ก็คือ inspection ค่ะ ก็คือเพื่อดูความผิดปกติต่างๆ ค่ะ เช่น ดู thrombosed external hemorrhoid ค่ะ หรือว่าดู skin tag หรือว่าดู rectal prolapse หรือว่าดู obvious fissure anal wart เป็นต้นค่ะ ค่ะ สี่ นะคะ ก็คือให้ผู้ป่วยเบ่งค่ะ ก็อาจจะพบ stool leakage หรือว่า prolapse of internal hemorrhoid นะคะ หรือว่าอาจพบ rectal หรือว่า mucosal prolapse ได้ค่ะ ค่ะ ห้า นะคะ ก็คือเป็นการ test anal wink ค่ะ ก็คือโดยการใช้ให้ใช้ cotton pad นะคะ เขี่ยบริเวณ สี่ quadrant รอบ anus ค่ะ จะเห็น anal contraction นะคะ ซึ่งเป็นการบอกว่า sacral nerve pathway intact ค่ะ ซึ่งในคนที่มี fecal incontinence นะคะ แล้วก็มี absent anal wink เนี่ย ก็คืออาจจะบอกได้ว่ามี pathology ที่ spinal cord ค่ะ ก็คือควรจะตรวจ neurological examination แล้วก็ investigation อื่นเพิ่มเติมค่ะ หก นะคะ ก็คือเป็นการ start palpation ค่ะ โดยการใช้นิ้วชี้นะคะคลำอย่างนุ่มนวลค่ะ โดยที่จะไม่ทำในผู้ป่วยที่มี anal fissure นะคะ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเจ็บได้ หรือว่าอาจใช้ lidocaine jelly ในการ lubricate ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ เจ็ด นะคะ ก็เป็นการ assess resting sphincter tone ค่ะ ซึ่งอาจจะตรวจได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่มีหรือว่ามีน้อยกว่าปกติ หรือว่ามี resting sphincter tone ที่ปกติได้ค่ะ ซึ่งอาจจะ correlate กับ anorectal manometry ค่ะ แปด นะคะ ก็คือเป็นการ palpate rectal wall ค่ะ ก็คือสำหรับ anterior wall เนี่ย ก็คือเป็นการสำหรับตรวจ prostate gland ในผู้ชายนะคะ แล้วก็ cervix ในผู้หญิงค่ะ แล้วก็ตรวจรอบๆทั้ง lateral wall แล้วก็ posterior wall ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็อาจจะใช้นิ้ว point ขึ้นไปที่ rectum ค่ะ เพื่อดู polyp หรือว่าดู rectal cancer ที่มีขนาดใหญ่ได้ค่ะ เก้า นะคะ ก็เป็นการตรวจ pelvic floor นะคะ ซึ่งเป็น special test สำหรับผู้ป่วยที่มี pelvic floor dysfunction ค่ะ ค่ะ สิบ นะคะ ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเอานิ้วออกมาค่ะ แล้วดูว่าอุจจาระเนี่ยมีมูก เลือด หรือว่ามีหนองปนออกมาด้วยไหม แล้วก็จะโน้ตสีของอุจจาระค่ะ ค่ะสำหรับข้อ สี่ นะคะ ถามว่า โควิด สิบเก้า pandemic และโควิดวัคซีนเนี่ยมีผลต่อการทำ per rectal examination ไหมนะคะ ค่ะ จาก paper ที่ชื่อว่า Coronavirus Disease twenty nineteen and the Cancellation of Face-to-Face Prostate Cancer Active Surveillance Clinic Reviews: Does the omission of digital rectal examination alone put patients at risk of misdetection of disease progression? ค่ะ ก็เป็น paper ที่ดูว่าเนื่องจากโควิด สิบเก้า pandemic นะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้พบเจอแพทย์แบบต่อหน้านะคะ ส่งผลที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ทำ per rectal examination ไปด้วยค่ะ ซึ่ง paper นี้นะคะก็อยากรู้ว่าการที่ไม่ได้ทำ per rectal examination เนี่ยจะส่งผลต่อการ misdetection ของ disease ที่ progress ไหมนะคะ โดยที่ paper นี้นะคะก็เอาผู้ชายที่เป็น prostate cancer จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนนะคะ มาดูเหตุผลในการที่ผู้ป่วยเนี่ยต้องเปลี่ยนการรักษาเป็นแบบ active treatment คืออะไรนะคะ โดยเป็นการเก็บข้อมูลแบบ retrospective study ค่ะ ผลนะคะพบว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ การที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ทำ พี อาร์ เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุผลที่ในการที่ผู้ป่วยต้องเปลี่ยนการรักษาเป็นแบบ active treatment ค่ะ โดยสาเหตุนะคะจาก study นะคะก็จะเป็นเนื่องจากโรคที่ progress จาก transrectal ultrasound biopsy หรือจาก เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าจากค่า พี เอส เอ ที่สูงขึ้นนะคะ หรือว่าจากผู้ป่วยเนี่ยเลือกที่จะทำเป็น active treatment เองนะคะ ก็คือจะเป็นสาเหตุที่ผู้ป่วยเนี่ยเปลี่ยนเป็นทำแบบ active treatment ค่ะ โดยสรุปนะคะก็คือผู้ป่วยที่ไม่ได้ทำ per rectal examination ระหว่างช่วง โควิด สิบเก้า pandemic เนี่ยไม่ได้เพิ่ม risk ในการ miss progression ของ disease ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น reference ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ